สวัสดีค่ะ นางสาวอัชราศรีชมพูค่ะ ครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โรงเรียนบ้านภูดินมิตรผลอุปถัมภ์ โรงเรียนบ้านภูดินมิตรผลอุปถัมภ์ตั้งอยู่ภายในพื้นที่จังหวัดชัยภูมิ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชัยภูมิเขต 2 ค่ะ โรงเรียนบ้านภูดินมิตรผลอุปถัมภ์เป็นโรงเรียนร่วมพัฒนาขนาดกลาง มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 126 คน เปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 2 จนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีบุคลากรทั้งสิ้นจำนวน 16 ท่านค่ะ ค่ะสำหรับปัญหาที่ดิฉันพบนะคะในการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาไทยนะคะ ส่วนใหญ่เลยจะเป็นการสื่อสารของนักเรียนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการฟัง การพูด การอ่าน และการเขียนนะคะ ซึ่งเป็นการสื่อสารที่นักเรียนยังใช้ผิด อย่างเช่น ผิดกาลเทศะนะคะคำพูดที่นักเรียนใช้นะคะ นักเรียนอาจจะใช้คำคะนองคำภาษาที่นักเรียนยังคิดว่ามันเป็นภาษาของตนเอง คิดว่าใช้แล้วมันถูกต้องนะคะ ซึ่งจากปัญหานี้นะคะ ดิฉันก็ได้นำปัญหาที่ดิฉันได้พบเจอนี้เข้าสู่กระบวนการ PLC นะคะ ก็คือร่วมปรึกษาหารือกับคณะครู กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย และคณะครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตั้งแต่ปีที่ 1 ถึง 3 นะคะ ซึ่งหลังจากการปรึกษาหารือกันแล้วนะคะ ก็ต้องยอมรับนะคะว่าปัญหาการสื่อสารของนักเรียนไทยในปัจจุบันนี้เกิดขึ้นอย่างแพร่หลายนะคะ เนื่องจากว่า ปัจจุบันนี้มีสื่อต่างๆมากมายนะคะ ได้เข้ามา ใน กระบวนการเรียนการสอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีต่างๆ สื่ออินเทอร์เน็ตนะคะทำให้นักเรียนได้ดูสื่อเหล่านั้น แล้วเกิดการเลียนแบบการนำมาใช้ โดยที่ไม่ได้ตระหนักหรือคำนึงถึงการใช้ว่าเหมาะสมหรือไม่ใช้ถูกหรือไม่ ไม่ว่าจะเป็นการพูด การเขียนหรือการอ่านนะคะ นักเรียนก็ยังใช้ภาษาที่ผิดๆอยู่ ซึ่งในการใช้ภาษาผิดนี้ มันก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับการสื่อสารระหว่างบุคคลนะคะ อย่างเช่น การจะคุยกับเพื่อนก็อีกระดับหนึ่ง การจะคุยกับคุณครูก็อีกระดับหนึ่งนะคะ ซึ่งจากปัญหานี้นะคะ ทางคุณครูก็ได้ร่วมกัน ปรึกษาหารือกันนะคะ จึงได้ผลว่าเราจะมีการปรับหรือทำยังไงให้นักเรียนได้ตระหนักถึงความสำคัญของภาษาไทยนะคะ เนื่องจากว่าภาษาไทยของเราเนี่ยเป็นภาษาที่แสดงออกถึงวัฒนธรรม แสดงถึงความเป็นเอกลักษณ์ ความสวยงามของภาษาเรามีมาตั้งแต่สมัยอดีตแล้วนะคะ ดังนั้นจึงอยากจะให้นักเรียนเนี่ยได้เห็นถึงความสำคัญคุณค่าของภาษาจริงๆ เพื่อที่นักเรียนถ้าได้เห็นความสำคัญรู้ถึงคุณค่าแล้ว นักเรียนจะนำภาษาไทยมาใช้ ให้ถูกต้องถูกกาลเทศะ ไม่ว่าจะเป็นการพูดหรือการเขียนค่ะ ดังนั้นดิฉันจึงได้จัดทำการเรียนการสอนนะคะ ในเรื่องหลักศิลาจารึกหลักที่1นะคะ ซึ่งก็จะพูดถึงที่มาของภาษาไทยว่า กำเนิดมาได้อย่างไร ใครเป็นผู้คิดค้นนะคะ แล้วก็สมัยก่อนกับสมัยนี้ ภาษาไทยเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลง เรามีการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเป็นการเขียนนะคะ ตั้งแต่สมัยโบราณก็จะเขียนแบบหนึ่ง สมัยนี้ก็จะเขียนแบบหนึ่ง แล้วก็ให้นักเรียนได้รู้ถึงที่มา ถ้านักเรียนได้ทราบถึงสิ่งนี้นะคะ นักเรียนก็จะสามารถตระหนักได้ถึงคุณค่าของภาษาไทยนะคะ นักเรียนก็จะนำมาใช้ได้ถูกต้องถูกกาลเทศะนะคะ แล้วก็ยังเป็นการช่วยอนุรักษ์นะคะ เพื่อให้ภาษาไทยของเราเนี่ยใช้ได้ถูกต้องไปจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลานของเราค่ะสำหรับวันนี้ครูอัชราก็มี เรื่องที่จะ กล่าวถึงปัญหาการจัดการเรียนรู้ ในรายวิชาภาษาไทยเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ